ด้วยโหงวเฮ้งเขาก็บอกไว้ว่าเขาโตได้ช้าทั้งที่ความรู้ระดับเขาเนี่ย แม่งระดับแพทย์ระดับหมอระดับวิศวะเลย แต่ด้วยวาสนาเขาทำให้เขาโตได้ช้าเหตุผลเพราะว่าเขาต้องช่วยดูแลธุรกิจที่บ้าน ซึ่งเป็นร้านโชห่วยรุ่นเก่า พ่อแม่ทำไม่ไหวเขาจึงต้องช่วยดูวิชาชีพที่เขาเรียนมาที่ได้ระดับ AA บวกไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้เลยอันนี้คือเรื่องของวาสนานะครับ คุณบีมบอกว่าหลังมือดำมากอาจารย์ขับมอเตอร์ไซค์เฮ้ยก็ไปล้างดิวะเอาครีมเคลิมทาบ้าง เอาครีมทาบ้างหลังมือเมื่อกี้บอกไปแล้วผู้หญิงหลังมือหยาบหรือดำเนี่ยอาภัพคู่นะ คุณบีม ฮะ นะครับอ้าวใครเขียนใครพิมพ์ให้หน่อยนะครับเพื่อนๆจะได้มาตามอ่านได้ผู้หญิงถ้าหลังมือหยาบหลังมือดำอาภัพคู่นะทำยังไงก็ได้ให้มันใสขึ้นนะครับ ถ้าคนผิวคล้ำก็ต้องหลังมือวาวๆนะครับ ผู้ชายมีสองขวัญหมายถึงอะไรขวัญไม่ค่อยมีความหมายในเรื่องของโหงวเฮ้ง ที่ไอ โบราณเขาชอบพูดว่าไอ้สองขวัญขยันหาเมียอะไรเงี้ยจริงๆไม่เกี่ยวหรอกไอ้หาบางคนขวัญเดียวนะแม่งโคตรขยันหาเมียเลยฮะ ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะอ้าวขอหัวใจขอไลค์หน่อย ซินแสแบตอันคลายจะหมดแล้วนะครับขอไลค์หน่อย นะน้องบีมไปหาครีมมาทานะผู้หญิงหลังมือหยาบดำอาภัพคู่ทาครีมด่วนเลยครับโอ้ยขอบคุณมากนะไปตามอ่านดู นะครับหลังมือช่วงเนี้ยหยาบหรือค้ำหยาบไม่ได้เลยนะช่วงเนี้ยนะครับหลังมือเนี่ยคนจีนเขาเรียกโฉว ถ้าโฉวหรือหยาบเมื่อไหร่วาสนาความรักไม่ดีนะบางคนก็เหนื่อยคือเป็นเท่าแก่เนื้อแล้วแต่ก็ยังเหนื่อย ไม่ปล่อยวางเนี่ยหลังมือตรงเนี้ยนะครับ หน้าผากทางด้านขวาบุบค่ะทางด้านขวาบุบหน้าผากทางด้านขวาบุบก็หมายความว่าไม่พ่อหรือแม่คนหนึ่งน่ะ สุขภาพไม่ดีก็ได้นะครับ คุณจรบอกว่าเขาพิมพ์ให้ผม หนูมีสองขวัญค่ะอาจารย์ อ๋อน้องแนนอ่านว่าแนนใช่ไหม แนนเถอะ มีตัวทีด้วยออกเสียงว่าแนนเถอะ นะครับ อ้าวตกลงซ้ายหรือขวากันแน่คุณสตากมล นะฮะคุณพิรัตน์บอกว่าหน้าบ้าน เอ้ยคุณพิรัตน์เขาคุยกันเรื่องโง่เฮงอยู่นี่ก็มาฮวงจุ้ยเฉยเลย ไว้งวดหน้านะคุณพิรัตน์นะ คุณสิริวัลถึงอายุ30ที่หน้าผากแล้วต่ออายุนี้อีกเหรอคะจะให้ต่อเลยใช่ไหม ฮะจะให้ต่อเลยใช่ไหม อาจารย์หลังมือสวยเนาะหลังมือผมเหรอครับก็พอได้อยู่พอได้เหมือนกันพอได้อยู่เหมือนกัน ผมขนาดผมเป็นผู้ชายนี่ผมยังทาครีมเลยนะ ฮะเพราะว่า ต้องทาไว้บ้างนะครับอ๋อคุณไพรัตน์โทษทีนะครับ ต้องทาไว้บ้างนะครับ ต้องทาครีมไว้บ้าง นะฮะหลังมือถ้าหยาบแล้วเหนื่อยไปดูเหอะ ถ้าคุณเห็นใครโง่เฮงดีๆนะโง่เฮงเท่าแก่เนี้ยนะแต่พอไปดูหลังมือแล้วหลังมือฉับฉะหยาบหยาบโฉงไม่ดีเลยหัวคิ้วชิดกันชนกันครับหัวคิ้วชิดกันก็ไม่ดีนะครับ เป็นลักษณะของอุปสรรคในชีวิตทำให้เจริญก้าวหน้าได้ช้านะ คุณนันอ๋อชื่อนันอ๋อโอเคนามสกุลตังโอเคครับผมก็ไปออกเป็นนั้นเถอะ อาจารย์คะอายุ46จะทำศัลยกรรมยกหางตาดีไหมคะ อาจารย์คะอายุ46จะทำศัลยกรรมนี่แสดงว่าเกิดปีกุลนะเนี่ย อาจารย์หลังมือสวยมากขอบคุณอาจารย์น้องบรีม ยกหางตาดีไหมคะถ้าเกิดหางตาตกก็ทำได้นะแต่ยกกำลังสวยยกขึ้นมานิดเดียวเขาเรียก facelift ยกขึ้นมานิดเดียวอย่าไปยกเยอะมีลูกค้าผมคนหนึ่งนะฮะไปทำมาตอนทำก็ไม่ได้มาบอกเราก่อนให้เราดูให้ไปทำมาแล้วเป็นอย่างเงี้ยฮะ นะฮะไอ้ห่ามานั่งดูโง่เฮงผมกลัวที่หายเลยมานั่งดูโง่เฮงแล้วคือไปทำมาแล้วมันตึงมากอะ แล้วหน้าแกไม่แสดงอารมณ์ แล้วเราก็เป็นคนอย่างเงี้ยเป็นคนพูดตลกตลกเงี้ยแล้วแกขำผมแต่แกหัวเราะไม่ได้แกหน้าแกเป็นเงี้ยแกจะหัวเราะผมแก แบบไปทำมาตึงมากอ่ะ คือผมไม่เข้าใจเลยตอนที่เขาไปทำเนี่ยเขาไปทำยังไงคุณนันทกมลให้คุณสตกมลทำนิดเดียวอย่าไปทำเยอะนะครับทำนิดเดียวพอ ทนายต้าถามว่าคนที่มีรอยสักตามร่างกายมีผลต่อโงเห้งไหม รอยสักไม่ค่อยมีครับนอกจากไปสักอยู่ตำแหน่งที่หน้าถึงจะมีนะครับ คุณสุธิมาหน้าอกใหญ่เกินไปไม่ชอบเลยค่ะอยากตัดออกเฮ้ยหน้าอกใหญ่เกินไปไม่ชอบอยากตัดออก ไปทำเพื่ออะไรไม่ต้องนะครับ อะไรของคุณอาอ้ำไม่ธรรมชาติขำๆคืออะไร คุณไพรัตน์บอกว่าหางตาตกลงมาหนึ่งเส้นยาวๆบอกอะไรครับบ่งบอกว่าเรามีความวิตกกังวลเรื่องครอบครัวมากเกินไปนะครับมีความวิตกกังวลเรื่องการทำมาหากินไม่ค่อยปล่อยวางมากเกินไปนะครับถ้าหลังมือตามข้อนิ้วดำหลังมือตามข้อนิ้วดำจะแก้ไหมคะ ก็ควรจะให้มันขาวขึ้นครับคุณอ้ำใช่ค่ะหน้าอกใหญ่มากเอา หน้าอกใหญ่มากแล้วถามผมว่าควรจะไปแก้ให้มันเล็กเหรอ ผมว่าไม่จำเป็นหรอกนะ ฮะไม่จำเป็นนะฮะไม่จำเป็น นะครับ ตกใจเลยถามมาหน้าอกใหญ่มากต่อไปคุณจรอายุ48ขมับไม่มีเนื้อควรไปทำไหมคะอายุ48โงเห้งเดินตรงนี้ผมไล่ให้ดู48ไทยเขานับ49จีน48เดินตรงนี้เขาเรียกจุ๋มเท้า 49 50 ผู้หญิงนับขวาจุงเท้าหลังไทเทียงอุยนะครับถ้าขมับไม่มีเนื้อนี่หมายความว่าอายุ48แต่เราเป็นคนที่เครียดกับสิ่งรอบตัวมากเกินไปนะครับ ถ้าขมับมีเนื้อก็จะดีกว่านะครับ อ้าวต่อโอ้โห อะไรกันเนี่ยสนุกสนานนะฮะ ต่อ คุณบีมไปข้างนอกก่อนเดี๋ยวมาโอเคคุณบีมไปซื้อครีมแน่ๆซินแสรู้เลยนะครับขับรถไปซื้อครีมแน่นอน คุณบีมไปซื้อครีมมาทามือแน่นอนนะครับ อายุ38ปีเดินตรงไหนอายุ38ปีไทย39นับจีนเดินที่ลูกตาครับเดี๋ยวซินแสไล่ให้ดูนะครับคุณออนวิจิตร35 31 32ผู้หญิงนับขวานะ31 32 33 34 35เดินลูกตาขาวข้างขวา36เดินลูกตาขาวข้างซ้าย37เดินลูกตาดำข้างขวา38เดินลูกตาดำข้างซ้าย39เดินในตาขาวข้างขวา40เดินตาขาวข้างซ้ายถ้าตาสีตาขาวขุ่น นะครับทายความหมายถึงว่า เราอาจจะทำงานเยอะ เราต้องพักผ่อนเยอะๆนะถ้าตาขาวเราไม่ใสเท่าที่ควรเราอาจทำงานเยอะเกินไปเราต้องพักผ่อนเยอะๆเราต้องหาเวลาสนุกสนานเยอะๆนะครับแต่ถ้าเกิดตาสีขาวมันใสอยู่แล้วก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับคุณออนวิจิตรนะครับ แหม อายุ38ปีนี่คือนับไทยป่ะถ้านับจีนมัน39มันจะบวกคือเวลานับอายุจีนอ่ะเขาต้องกินเสกกวยเขาต้องบวกอายุตอนอยู่ในท้องแม่1ปีเช่นอายุจริงๆถ้าเกิดเราลบพศแล้วเราอายุ25พอเราดูโง่เฮงหรือว่าดูดวงจีนเราต้องนับเป็น26นะครับ ใช่ไหมล่ะคุณจอห์นวอชบอกว่าเครียดกับสิ่งรอบตัวขมับเลยแคบก็จริงอะดินะฮะนี่แหละผมบอกผมปุ๊บผมรู้เลย คุณสิริวัลบอกว่าฟังอาจารย์นี่หยิบกระจกมาดูหน้าตัวเองเลยค่ะดีมาก ดีมากคุณทำได้ถูกต้องแล้ว นะครับเราต้องให้ความใส่ใจกับมันนะครับเรื่องโง่เฮงนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ อันนี้ผมไลฟ์ไปกี่นาทีแล้วครับมีใครอยู่ตรงนาฬิกาบ้างครับช่วยบอกผมนิดนึงนะครับคุณณัฐสรอายุ40ปีไทย นะครับอ๋อคุณณัฐสรอายุ41ปีไทยนะครับแสดงว่าอายุ42ปีจีนเนาะ42ปีจีนมันเดินตรงนี้คุณณัฐสรน่าจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่า ผู้หญิงผู้ชายไม่รู้ผมดูไม่ชัดนะฮะ41มันเดินตรงนี้เขาเรียกเจงเสียกวงไตบริเวณหัวตาข้างซ้ายขวานะ คุณพรทิพาส่องกระจกนะครับ อ๋อตอนนี้ผมพูดไป1 ชั่วโมงแล้วเหรอ โอ้ยผมนึกว่าผมพูดไปประมาณสัก40กว่านาทีแล้วเนี่ยผมพูดไป1 ชั่วโมงแล้วเหรอสุดยอดเลย นะฮะ อ๋อคุณอ้ำอายุ36ปีไทยนะฮะคุณสิริประภาบอกว่า40ถึง45ด้วยได้ไหมเดินตรงไหนคะผมไล่ให้ดูนะ40เดินที่ตาพอ41เดินตรงนี้เขาเรียกซัวกึง ซัวกึงแปลว่าลากภูเขา41นับแบบผู้หญิงนับแบบผู้ชายนะผู้ชายผู้หญิงมันนับต่างกันผู้ชายมันนับซ้ายผู้หญิงนับขวานะ41 42 43เขาเรียกเจงเสียกวงไตเดินตำแหน่งหัวตานะ44 45นี่เจียซิวเจียตำแหน่งนี้ถ้าเกิดสีคล้ำจะมีปัญหาด้านสุขภาพนะครับนี่เจียซิวเจียนะครับ46 47เดินโหนกแก้มเขาเรียกเหลียงกวงกวงกุก เหลียงกวงกวงกุกกุกที่แปลว่ากระดูกอะเหลียงกวงกวงกุก48จุงเท้าจุงเท้าก็คือหัวเรือใหญ่48 49หลังไทย50เทียงอุยเดินที่ตัวจมูกทั้งหมดเลย ปัดโธ่คุณณัชชาภาผมก็บอกไปแล้วว่า เดิน47เดินถามมาอีกแล้ว47เดินโหนกแก้ม46 47เดินโหนกแก้มนะถ้าโหนกแก้มอิ่มสวยดีถ้าโหนกแก้มแบนๆแก้มแบนๆไม่ค่อยดีนะ ครับอ้าวคุณณัฐพรสวัสดีครับมาแล้วมาทักผมแล้วนะครับ เหลียงกวงกวงกุกใช่ วันนี้มาสายนะครับมาสายก็ดีกว่าไม่มา นะครับทีนี้ความสำคัญนะครับ29 30ค่ะเดินตรงไหน29 30เดินตรงนี้ เขาเรียกซัวลิม ซัวลิม ตำแหน่งตรงนี้เขาเรียกซัวลิม ถ้าตำแหน่งนี้ไม่สวย อกหักนะครับอกหัก แฟนทิ้งนะครับตำแหน่งนี้ถ้าไม่สวยนะตอนช่วง29 30นี่อกหักแฟนทิ้งนะไปดูซะ หรือไม่ก็ว้าเหวเป็นผีตานีนะ ไปดูให้ดีเถอะ ใช่จุงเท้าเดินไปจมูกอ้าวคุณจอยเจนจิลามาแล้วสวัสดี นะฮะ24 25เดินตรงไหน กวบแปะ24 25 25ตรงนี้ไงบอกไปแล้วเขาเรียกตรงเจียตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ห้ามมีแผลเป็นห้ามมีอะไรนะ หัวตาเป็นร่องบุ๋มลึกบอกถึงอะไรครับบ่งบอกถึงเราเป็นคนที่ช่างวิตกกังวลหรือว่ามันจะมีปัญหาเรื่องความรักหรือความรักไม่ค่อยสมหวังนะครับ ตำแหน่งหัวตานะครับเขาเรียกว่าเจงเสียกวงไต นะฮะ33เดินที่ไหนเดินคิ้วเดินคิ้ว33เดินอย่างนี้ผู้หญิงนะ31 32 33เดินที่หางคิ้ว33เดินที่หางคิ้ว ถ้าคิ้วบาง คิ้วแตกกระจายหมายถึงอุปสรรคเรื่องงาน หมายถึงอุปสรรคเรื่องงานหมายถึงความสำเร็จไม่เกิดหรือเป็นช่วงที่เรามีความว้าวุ่นในเรื่องของงานถ้าคิ้วไม่สวย นะครับฮ่าฮ่าฮ่า นะ ปลายจมูกสวยของอาจารย์ต้องเป็นยังไงคะโอเคต้องมีเนื้อ ไม่แหลมไม่คมไม่เบี้ยว ปลายจมูกกลมๆวาสนาในเรื่องการเงินดีตลอดชีวิต ผู้หญิงที่ปลายจมูกกลมๆสวย แฟนจะรัก ขอเครื่องหมายไลค์กับหัวใจหน่อยสิ ฮะ ขอเครื่องหมายไลค์กับหัวใจหน่อย ให้เพิ่มพลังหน่อย นะครับ ปลายจมูกถ้าสวยนะครับ ปลายจมูก